มาลองมาเจ็ตตี้ซะด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับมาแต่ทางไหนนี่เถาแก่ไง
อ๋อผมอยู่โรงเกลือ
อยู่โรงเกลือโอ้นี่คันที่แล้ว
เสียบิ๊กไปไหนอะ
เสี่ยบิ๊กกำลังมาจากกรุงเทพครับพรุ่งนี้มีประชุม
เหรอ อ๋อ อืม
กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วชอบไหม ชอบไหมลองขับไหม
ไม่วันดีผมมาทิ้งแล้ววันเสาร์ที่แล้วผมมา
ครับ
ว่าจะอยากจะเอาฟอร์จูเนอร์มา turn
เอามายังอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างหน้านี่
เอานี่เอาเข้ามาสิ turn ดิ
<laughs> ก็เลยถาม
turn ได้เลย
อ่า
เดี๋ยวเช็คราคาให้เอาเข้ามาข้างในก็ได้ พี่เจี๊ยบดูหน่อย หาข้าวหาปลาให้เถ้าแก่กลับด้วย อย่าให้แก่
เฮียคนอยู่ร้านไหน
เฮียพลน่าจะอยู่กรุงเทพกับหลาน วันนี้น่าจะอยู่กรุงเทพ
ส่วนมากไปอยู่
ใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเข้ากรุงเทพไปอยู่กับหลาน
ไปอยู่ร้านเสียบิ๊ก
มีลูกเสี่ยบิ๊กกับลูกคนกลาง
อ๋อ
ต้องเป็น ปู่ที่ดีกงที่ดีต้องเลี้ยงหลาน เดี๋ยวหลานไม่รัก
ซอก็ไปด้วย
ซออยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้
เพราะเหมือนเขาน่าจะยุ่งงานศพกันครับ
อ๋อ
ครับเห็นมีเรื่องงานศพอยู่ครับ ลองดูนะครับถ้าชอบลองขับดูก่อนได้นะ
ครับผม ได้ ได้ครับ
พี่เจี๊ยบลองดูเด้อนะครับมีอะไรบอกเด้อนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับมาหากันครับพี่น้องครับโชว์รูมดีที่สุดสระแก้วนะครับทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินปลามากินยูพีนะครับว่าต้องกินมาแต่บ้านมากินอยู่ของพี่แล้วก็ช่องจริงบ่มีการเก็บเงินจองทุกกรณีเด้อนะครับสวัสดีครับ